สวัสดีวัยรุ่นคนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราเจอ combo หมิงแวนนั่นเองนะครับเขาจะเล่นแบบ combo เกมไวเลี้ยงแวนแบบยับยับมาดูกันว่าเราจะรับกับสถานการณ์นี้ยังไง นี่ก็เอาเรนดอร์มาอีก เอาไงเกมไวเลยเหรอ นี่กลับไม่ให้ผมเล่นเลยใช่ปะต้นเกม มาดูกันนะฮะว่าเราจะรับมือยังไงนะฮะสำหรับหมิงแวนนะฮะโอเคเราไปรับชมในเกมกันเลยครับผม ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมง มาครับผมมากันแล้วนะสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวเราจะ ฟาร์มแบบ อันนี้นะครับฟาร์มตัวเล็กนะครับผมสูตรฟาร์มตัวเล็กก่อนนะฮะ เพื่อที่เราจะไปจบล่าง แต่ว่าสจวตต้องรับมือกับหมิงแวนให้ไหว นี่จะเป็นสูตรนะฮะฟาร์มตัวเล็กตัวนี้ฮะ อย่างนี้โดนเฮ้ยครึ่งหลอด โอเค27 วิสไลด์นะฮะ30 วิตี ในสูตรนี้เป็นสูตรที่ว่าเร่งเวล4นะครับผมแบบว่าพอเราฟาร์ม เลสปุ๊บเนี่ยเราเวล4เลยนะฮะนี่ฟาร์มตัวนี้เสร็จแล้วก็ฟาร์มตัวนี้ฮะ แล้วเก็บ punish ไว้ ตีว่าบู อะไร <laughs> วะเนี่ยข้างบน ใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป โดนนี้โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้นเกมแหมเราก็จะฟาร์มตัวนี้นะฮะ เราก็จะได้ตังค์เยอะขึ้นต้นเกมนิดหน่อยอ้าวแวนตายอย่างนี้เกมชะงักนะ เราก็จะฟาร์มเสร็จที่1นาที7วินะฮะรับกลางอีกโอ้โหยาว นี่ผมแบบหวานเจี๊ยบ นี่ฟาร์มตัวเล็กตัวนี้ก็เพิ่ม4เลยฮะ ใครมาเวทผมโดนหมดอะตอนเนี้ย คือถ้าเกิดว่าใครเข้ามาเวท buff แดงก็คือโดนเรานะเพราะว่าเราเวล4ไวมาก อันนี้คือเป็น trick นะครับผมสูตร จริงๆถ้าผมไม่รับกลางเนี่ยเราก็จะไม่เวล4เฮ้ยแล้วบนโดน2เลยเหรอ เอ้ย เนี่ยเราจะเวล5แล้วฮะมาหมิงแวน โอเค ได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ เฮ้ยแต่ว่าสจวตรับได้สจวตรับได้ มีพ่อปู่มา งัดพ่อปู่เกี่ยวให้เพื่อนเพื่อนจะยกเพื่อนจะทำอะไร ไม่ทำนะฮะ เอ็นดอร์อยู่นี่ เราไม่รู้จะลาดได้หรือเปล่านะ
I will redefine the rules of dimensions.
มันลากไปไกลเกิน ได้วะไปแล้ว หมดหน้าที่เราแล้วฮะ <laughs> เราลาได้แล้วเราไป
An ally has been defeated.
เราเอาคิวเรามาไปแล้ว
Fall of the stellar core.
โอเคฮะอย่างเงี้ยได้มังกรแบบชิวๆนะ เฮ้ยด้านล่างได้มาด้วยเนี่ยบอกคิกซี่ตัวแก้นะ <laughs> โอเคครับฟาร์ม buff ไปแล้วก็เดี๋ยวรอรับกลางนะฮะรอรับกลางรอรับกลาง จริงๆถ้ามีคนมารับกลางให้เราเนี่ย ผมจะฟาร์ม buff หมดนะ ตอนนี้ตังค์แล้วก็อยู่ที่ 1,700 นะครับค่อนข้างเยอะ
มันหายไปหมดวะไม่รี
มันเอา dark มันเอา dark
I don't revel in applause, but the smiles from
พี่กำลังขึ้นไปช้าหน่อย
An enemy has been defeated.
แค่นี้อ่ะ อีกแล้วอีกแล้วหายแล้ว พอแล้วอีกพอแล้ว
โอเคโอเค
เอาเป็นว่า
เดี๋ยวดัก <laughs> มันมาโดน เฮ้ยมันแบบมันเอา dark มันเอา dark โอเคเคคลิป
ได้
มันเจ็บไหมมันเจ็บไหมแต่พี่ไม่มี ulti นะ นี่ไง โดน
Stellar core.
โดนหนีโดน
Best form of applause.
เฮ้ยเลนล่างเลนล่างเลนล่างโดน ผมต้องไปรับ เนี่ยถ้าเราเจอ step แบบนี้เราต้องรีบเดินเกมนะฮะ มันถอยกันแล้วเรารับ wave เลย wave นี้ เพราะว่ามัน low กัน กลับไปเอาเลสต่อ
To everyone. This magic show does not need applause.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
จวดตาย
กำลังถูกส่งออกไป
อย่างนี้เราต้องปิดนะฮะหมิงลึกมากนะครับผม
An enemy has been defeated.
ไม่ถึงว่ะ ปาด โอเค ตายอยู่
Enemy has been defeated.
งัด ได้แค่นี้ได้แค่นี้ได้แค่นี้เราไปสจวตยิงจรวดให้หรือเปล่าเมื่อกี้ สวย นี่ครับวิธีแก้หมิงแวนนะฮะ เราต้องรวยกว่าแล้วมาซ้อนเพื่อนให้ทันตลอด จริงๆเพื่อนก็หยิบสจวตมาก็แทบจะเกือบแก้ได้นะ มีคิกซี่อีก ก็คือมันเป็นตัวรับพวกแวนพวกอะไรดีมากสจวต เอ็นดอร์อยู่บน
เอาสองไป
My assistant, hidden among the myriad of stars.
เฮ้ยเอเลนดอร์เดี๋ยวเราต้องไปเล่นกับเอเลนดอร์หน่อย
Has destroyed a tower.
เขาเรียกว่าเก็บงานครับผมเขาเรียกว่าเก็บงาน <laughs> หมดแล้วก็คือหมด
เพื่อนไปด้วยเกียร์ไม่ตามเลย
Destroyed a tower.
หมิงแวนอยู่นี่หมิงแวนเล่นต้นเกมไม่ได้ก็คือยากมาแล้วฮะ ตอนนี้เราก็ boost ครับผม
เกมเกมมา
ตอนนี้เราบูทครับผม เดี๋ยวเห็นว่าตังผม 3,900 นะ 4,000 นะนำฝั่งนู้นไปแบบ นำกระจายนะฮะ นำอิเลนดอร์ไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ <laughs> ผู้ชมเราไปเล่นได้นะฮะสูตรนี้นะฮะ ก็คือฟาร์มตัวเล็กก่อน
เอออะไรวะไอ้วับคิวได้ด้วยเฮ้ย คิวได้เหรอ
warp creep ได้ด้วย
เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ อีอ่ะ
แล้วคือหลักๆก็คือต้อง B สกรีน HOK ด้วยนะฮะไม่ใช่นะคนละเรื่อง <laughs> เฮ้ย เราต่อ เฮ้ยเรียวมะคาสจวต อ๋อโดนอีก เฮ้ยบนฟิกใส่
คู่เลยอะไรนี่
<laughs> ความย่ำยีของฟอร์เรนโดนไปฮะ ตอนนี้ โดนย่ำยีจัด
ฝากดูแลป้อมด้วย
ตอนนี้ไม่มีอะไร เราจะ ไปเอาบับบู
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
4,800 เฮ้ยอีกนิดเขารวยมากฝั่งโน้น เฮ้ย อะไรเนี่ยแวนยังแหลม
ไหวไหวไหวหมดสวย
ปึ๊บ
สวย
ไอ้เหี้ยเอเลนดอร์เอเลนดอร์มาเก็บงานนะเมื่อกี้โอ้โดนเลย
เจอเอเลนดอร์มากเลยเล่นพอเล่นเจอเอเลนดอร์เหี้ย ทางยาก
เมื่อกี้ไม่เจอเอเลนดอร์เก็บงานนะจะไหวอยู่
ถูกโจมตี
ไม่เป็นไรนะเอาใหม่ได้
นี่เลยอ่ะมันยังเก็บหนึ่ง อันติไปอยู่
มันจะมี skill อยู่ เมื่อกี้ก็เลยโดนไปนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี รวมตัว
Your tower has been destroyed.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
พลังหมิงแวนนี่เอ้ยอีกทีเดียว อะไรไม่ตายเอ้ย
An ally has
เฮ้ยไม่ตายอีกแล้ว
เอาแล้วตัวเอาเรียบร้อย มันจะตายไหม
โดนผมปะเนี่ย เพื่อน
Enemy double kill.
กูเดินวน
Enemy has been defeated.
โดนหมด โดนหมด
โอ้มันฟิกไปคนละทางเอ้ยยกสวยอุ้ยอุ้ยหาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ๊ะเอาหนีก่อนดิพี่
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยมึงจะตันอะไรกันนักหนา
You have defeated
เมื่อกี้กะจะไปเอาตัวนู้น <laughs> เมื่อกี้นึกว่าหมิงคือแวนเห็นบาร์เลือดมันเยอะๆไอ้บ้าไอ้แวนตายไปแล้ว <laughs> ดูผิดนะเมื่อกี้ที่ผมโดดไปหาหมิง ท่านผู้ชมอย่าสงสัยนะเมื่อกี้ผมดูผิด
สิ่งแม่ติดใจเมื่อกี้
ปกติแวนจะอยู่กับหมิงผมก็เลยโดดหาหมิงไปเมื่อกี้ ให้มันล้างว่ะ ล้างก็โดนแค้นความแค้นครอบงำ
Ally has been defeated.
ความแค้นครอบงำ <laughs> โอเคตังมา 7,000 กว่านะตังค่อนข้างเยอะอยู่ เฮ้ยงัดไม่ไปนะเมื่อกี้ งั้นได้เอเลนดอร์ เออ ไอ้เหี้ยผมชอบพลาดกด skill ไม่ค่อยติดว่ะมันเป็นเพราะมือหนืดหรือเปล่าวะ ครึ่งหลอด
โจมตี
ตาโอเค เมื่อกี้ผมกดหนึ่งไม่ติดอีกแล้วเมื่อกี้เกือบโดน
An ally has been defeated.
กลับมาโดนทำไมล่ะ skill อ่ะฮะไอ้น้อง กลับมาโดน skill ตีทำไม <laughs> อีกนิดกลับมาโดน skill ตีทำไม โอเคฮะอย่างนี้ได้อยู่ครับผม มันดันล่างยาวเลยอย่างนี้ เฮ้ยหมิงแวน
An ally has been defeated.
ยังสวย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยอุ้ยผักสวยยกปึ๊บปั๊บตาย
An enemy has been defeated.
หมด เราจะไปด้านล่างแต่ว่าขอกลางก่อนแล้วกัน ไม่ได้ว่ะ ไม่ใช่ว่าผมไม่กล้าสวนอิงนิกนะ มันมีเอเลนดอร์มาไงนั่นไง นี่ไงสัตว์หัวแม่งเลย <laughs> โดนยกรัวๆมันหิวอะไรผมวะอีกนิดอ่ะ ไม่ตาย
Your team has destroyed a tower.
โอเค
ถอย
Controlling multiple dimensions. The universe will witness the light of my stellar core.
โอเคฮะ ไปเอาบูดีกว่าครับเรา
The stellar core.
ตีไม่ถึง มาอันนี้น่าจะได้แล้วเนี่ยรอมังไอรอ dark เกิดแล้วแต่เรานัว dark ได้นะฮะช็อตนี้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
I will redefine the rules of dimension.
แวนแบบแรป
ให้หมิงมา รอดูเชิงรอดูเชิงก่อนรอดูเชิงก่อน รอดักเชิง ดักเชิงดักเชิงโดนกูดักเชิง โดนกูดักเชิง งัด ค่อยๆหาทางจังหวะเข้ามาเมื่อกี้เรากดตีใส่อันนี้ไปแล้ว เฮ้ยมันหนีไวว่ะ แล้วกดตีใส่อันนี้ไปแล้วนะ เพื่อนใส่ให้เราก็ใส่ให้ <laughs> เพื่อนใส่ให้เราก็ใส่ให้ เอา จบ CF อ่ะ CF เหรอ CF เพื่อนใส่ให้เราก็ใส่ให้นะฮะ แบบนี้ เรียบร้อยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็39 ดาวกันหรือเปล่า39 ดาวกันแล้วครับผมคะแนนอันดับ1ว่ะมาว่ะชนะต่อเนื่อง9ครั้งนะฮะ แต้ม 5,100 เขาคือผมเก็บอีกแค่ประมาณ 2,000 แต้มผมก็จะติดระดับประเทศแล้วอะนาคอส <laughs> โอเคประมาณนี้นะฮะ โอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเฮ้ยนี่แบงเขาไม่เขียวเลยนะ